สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดมาดูตัว ม้าบิน เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะ ไอ้ม้าบิน ผิวพรรณโอเค นะ เดี๋ยวค่อยเปิดหลังปีใหม่ไปแล้วนะ ปลายังไม่ได้อายุ นะเพื่อนๆ ใครเชื่อใจก็ ทักมานะ วันนี้วันหยุดนะวันหยุดอยู่บ่อ เห็นลูกค้าก็จะเข้ามา จับไอ้ ตุ๊กแกนะ ไอ้ตุ๊กแกตอนนี้ก็ กำลังเก่งนะ โหด ชนะ หลายพื้นที่นะ แล้วก็นี่น้องน้อยน้องน้อยก็ เดี๋ยวจับส่งโคราชนะน้องเขาจองไว้ไม่ได้เปิดให้ใครนะ ไม่ได้เปิดให้ใครละเก็บไว้ละ เขาจะเหมาแต่ว่าเราก็บอกว่าปลามันยังเล็กอยู่ นี่ตุ๊กแกนะเปิดไว้รับแสงหน่อย นี่สี่ก็ยังอ่อนอยู่เดี๋ยวรอเช็คดูอีกทีหนึ่งเขา ก็ยังมีพอมีตัวนะปลาพอมีเล่นนะ ต้องหลังปีใหม่ไปแล้วนะเพื่อนๆมันจะเป็นปลาลูกอ่อนซะเยอะ เนี่ยเหมือนในพวกเนี้ยพวกอีโปเนี่ยนี่ก็เป็นปลาลูกอ่อน ปลามันมีผิวพรรณมันดีแหละแต่ว่าต้องรอ หน่อยให้อาหารไปแล้ว มันยังเล็กอยู่ เรายังไม่ได้เปิด อันนี้ก็ จะติด4 เดือนแล้ว ปลาก็ถือว่า ใช้ได้แหละ ยังไม่ได้เช็คแต่ว่าใช้ได้คือผิวพรรณนะผิวพรรณมัน ก็ต้องพัฒนากันต่อนะ พัฒนากันต่อ ก็ปีหน้าผมเปิดเต็มที่เต็มสูบ เพื่อนๆก็ได้ มาอุดหนุนกันนะ แล้วก็ มาเที่ยวมาเพื่อนมาคุยพูดคุยกัน มาขำๆสนุกๆกันนะ ไม่มีอะไรมาก ก็ อันนี้ก็อีกานะอีกา ตัวเมีย อีกายังชนะนะเขาไปกัด 1,000นะชนะ ก็ยังถือว่า ยังใช้ได้นะ แต่ปลาหมดแล้ว เขาเลี้ยงดีด้วยแหละมันเกี่ยวกับน้ำเลี้ยงด้วยปลาเราพอใช้ได้แต่ว่าน้ำเลี้ยงเราดี มันก็มีโอกาสนะเพื่อนไม่ใช่ว่า คิดว่าปลาเก่งอย่างเดียวแล้วก็ไม่ต้องเลี้ยงอะไรมากอะไรไม่ใช่นะ ที่แพ้กันก็เพราะประมาทนั่นแหละส่วนใหญ่อะ ก็ไม่อยากสอนอะไรมากเจ้าของบ่อไม่อยากสอนมาก สอนมากก็เดี๋ยวเขาไม่ชอบ อันนี้ก็หมดแล้วปลาหลุดลอยแล้วเดี๋ยวก็วิทบ่อ เก็บทำสายต่อไป ไอ้เบอร์นี้ บางบ่อ ก็ไม่ได้เพาะได้เยอะนะบางคอกมันก็ อุปสรรคเยอะ ฝนหนาวแมลงปอ โรคเยอะแยะหมดอาหาร ไม่มีก็เรียบร้อย นี่ก็ต้องรอนะนี่เล็กยังเล็กอยู่ นี่ยังเล็กอยู่ปลายังเล็กอยู่ ยังมองไม่เห็นละ ปลาโอเคอะ ปีหน้าก็ค่อยวัดกันอีกที ปีนี้ถือว่าผ่าน ปีหน้าก็ เราทำให้ดีกว่านี้ก็ น่าจะสู้ได้ นะ พัฒนากันต่อแดดเริ่มออกแล้วทางใต้ ฝนตกหลายวัน ทางนี้ก็ พ่อปลา เก็บไว้พวกมาเล สั่งมาเลมานะเพื่อน ก็ต้องหาสายพันธุ์ดีๆเข้านะเพื่อนนะ ทำไปเรื่อยเพื่อนเลย ถ้าทำเป็นอาชีพก็ เห็นดีเห็นงามด้วยแต่ต้องมีเวลานะ นี่นะ มันก็ต้องลงทุนทั้งนั้นนะเนี่ยเพื่อนดูดูถัง ไม่ใช่ถูกๆกับเพื่อน ไม่ใช่ ถูกๆก็ต้องหาต้องลงทุน ทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดมีต้นทุนหมด นะแม้แต่อาหารการกิน ก็สงสารเจ้าของบ่อกันบ้างนะบางครั้งจะขอลดราคาอะไรอย่างเงี้ย ปลาผมขายถูกอยู่แล้ว ไม่ได้ขายแพง ก็อย่าลดราคาเลยไอ้แถมให้อยู่แล้ว เผลอๆให้มากกว่าลดอีกนะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวต้องรอลูกค้า เตรียมตัวรอลูกค้ามาน่าจะปิดบ่อ ไอ้ตุ๊กแกแน่เลยสงสัย โอเคครับ แค่นี้ครับ